ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอบเห็ดฟางโรงเรือนกันนะครับ อากาศดีครับวันนี้ นี่ก็เริ่มอบได้ไปหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ครับมาดูอุณหภูมิกันครับ ครับตอนนี้ก็ 66แล้วนะครับ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อากาศดีครับ นี่ครับ ตัวทุ่นแรง นี่ครับไฟ ต่อเข้าโรงเรือนครับ สำหรับคนทำทลายปาล์มนะครับทลายเก่า สามารถเอาไปตากแดด เข้ามาเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ไฟก็แรงด้วยนะครับ นี่ครับไฟ ครับเดี๋ยวสักพักจะลองดูว่าวันนี้จะขึ้น กี่องศานะครับรอติดตามตอนต่อไปนะครับ